สวัสดีพี่แมน
ดี
ขออนุญาตสัมภาษณ์เลย
มาพี่ออกให้ก่อนยังไม่เสร็จนะ
มาฝั่งนี้เลย ฮะ
โอ้โหอุตส่าห์มา สวัสดีค่ะ
ด้านนี้เลยเชิญด้านนี้ด้านนี้
มากี่คนน่ะ
เนี่ยมีอยู่สองเจ้าเนี่ย
โอเค ขอบคุณมาก
ค่ะพี่แมนวันนี้เดินทางเข้าพบเจ้าหน้าที่กองปราบ
ครับผม
เนื่องด้วยเรื่องอะไรคะ
มาแจ้งความครับกับนายฟิล์มรัฐภูมินะครับตัวคงทรัพย์เพราะว่าถึงเวลาแล้ว พี่ก็คิดมานานอยู่เหมือนกันว่าแบบ จะเริ่มต้นเมื่อไหร่จะทำอะไรเมื่อไหร่แล้วเห็นเขา ไม่อยากให้เขากระทำแบบนี้กับคนอื่นอีกนะครับออกมาต้องยอมรับความจริงแบบลูกผู้ชาย มีอะไรก็สู้กันตรงๆนะครับวันนี้ก็มาให้การกับตำรวจทั้งหมดให้หลักฐานให้ข้อมูลแล้วก็มากับทนายความกับพี่จิ้งด้วยก็ปรึกษากันแล้วว่า เราควรจะเริ่มความจริงอ่ะพี่จะเข้ามาตั้งนานแล้วแต่ตอนนั้นอ่ะ พอพี่เพิ่งออกมาเจอเรื่องเลวร้ายพี่ก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรไม่อยาก ยังไม่อยากมาเผชิญเรื่องเดิมๆมีนักข่าวมาหรือมาหาตำรวจอะไรเงี้ย feel นั้นอ่ะมันทำให้แบบครอบครัวกับจิตใจพี่ มันยังไม่เข้าที่แต่วันเนี้ยพอเรารู้อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับบริบทของสังคมเดี๋ยวนี้จะเห็นว่าแปลกมากๆบางคนเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำร้ายคนอื่นแต่ใช้กฎหมายเนี่ยมารังแกคนอื่น เหมือนแบบว่ามาฟ้องคนอื่น เรื่องนั้นเรื่องนี้ทั้งที่แบบตัวเองเป็นคนผิดแล้วคนที่ไม่เกี่ยวข้องหรือว่าคนที่แบบโดนกระทำก็โดนดำเนินคดีอะไรเงี้ยใช้กฎหมายในทางที่ผิดอ่ะวันนี้ก็ ในเมื่อใช้กฎหมายในทางที่ผิดเราก็ใช้กฎหมายมาต่อสู้กัน ด้วยความถูกต้องและความจริงนะครับความจริงมีสิ่งเดียว
แสดงว่าวันนี้หลักฐานของทางพี่แมนก็พร้อมเหมือนกัน
ก็พร้อมครับก็พร้อมมานานแล้วแล้วก็ปรึกษาพี่จิ้งมาตลอดนะครับแล้วก็เริ่มมาให้ปากคำนะครับเดี๋ยวก็จะมาเรื่อยๆถ้าท่านเรียกมานะครับให้การเป็นประโยชน์เพราะว่าเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ย จะเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนนะครับยิ่งเขาเป็นบุคคลสาธารณะด้วย ก็ จะได้ รู้ว่าไม่ควรไปทำแบบนี้กับใครอีก ไม่ว่าอาชีพอะไรก็ตามนะแต่วันนี้มา กับคนนี้เพราะว่าเขาเป็นบุคคลมีชื่อเสียงด้วย
ค่ะทางด้านทนายคะคือวันนี้แล้วดูแล้วเราดำเนินการยังไงบ้างคะฟ้องคุย
คืออย่างแรกนะครับ คำถามแรก ถ้าไม่มาก็คือไม่พร้อม แต่ถ้ามาแล้วมันต้องพร้อม ฉะนั้นหลักฐานต่างๆ พร้อมครับ ก็ให้มาพิสูจน์ในชั้นพิสูจน์โทษนะพิสูจน์ในชั้นศาลกันว่า ท่าน กับแมน สิ่งไหนคุยอะไรกันรู้ว่าอยู่สองคน จะบิดเบือนยังไงก็แล้วแต่ก็มาว่าในชั้นศาลหรือว่าในกระบวนการยุติธรรม นะครับ เราพร้อมน้องก็พร้อม แต่อาจมันจะล่าช้าสำหรับคนบางคนคือกองเชียร์เอ๊ะทำไมแมนมันยังไม่มาอะไรตรงนี้ครับนิดเดียวครับขอเวลานิดนึงเพราะว่าทางสภาพของครัวของแมนกับเตยอ่ะ คือมันยังมีภาพฝันในสิ่งที่มันเคยโดนมาก่อนแต่วันนี้ถามว่าน้องทั้งสองพร้อมไหมพร้อมครับ ยิ่งน้องใบเตยอะครับ เป็นกำลังใจสำคัญสำหรับน้องแมนเขาอะครับให้ไฟเขียวทั้งหมดว่ามันถึงสมควรละที่จะดำเนินการ ผมในฐานะทนายความก็ถามว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ก้าวมาที่นี่ ผมพร้อมถ้าไม่พร้อมผมไม่มา ครับ
อยากให้พูดถึงข้อกฎหมายหน่อยค่ะเราจะเอาผิดในด้านไหน
ขอบคุณครับ คือของข้อเท็จจริงในข้อกฎหมายครับ คร่าวๆก็คือเป็นเรื่องของ เป็น อาจจะเป็นตัวกลางของการเรียกทรัพย์ ให้กับเจ้าพนักงาน อะไรเหล่านี้นะครับ ก็อยู่ที่พยานหลักฐานนะครับว่าเขาจะแก้ข้อกล่าวหาส่วนนี้ได้หรือเปล่า นะครับก็เราให้ส่วนนี้ก็ให้ทาง ให้หลักฐานไปหลักฐานไปทางพนักงานสอบสวนหมดแล้วครับ ครับถามว่าเราพร้อมไหมพร้อมครับ
แล้วก็ที่ชอบบอกว่าเราทำเป็นกระบวนการมีพี่หนุ่มอะไรไม่มีนะครับวันนี้ก็อย่างที่เห็น ถ้าจะเตรียมการตั้งแต่แรกก็แบบลงเฟซหรือให้สื่อมาเยอะๆหรืออะไรก็ได้เพราะเราแยกกันทำเพราะว่ามันเป็นคนละส่วนกันนะครับเขาก็ทำกับคนนู้นคนนี้เนี่ยแยกกันเราไม่เคยมาเตรียมกันว่าต้องทำอย่างนี้นะเหมือนที่เขาคิดว่าเป็นขบวนการแต่เปล่าครับเขาทำแบบนี้ไว้หลายๆเคสและผมเชื่อว่าวันนี้นะครับถ้าใครดูอยู่แล้วไม่กล้าที่จะออกมานะครับออกมานะครับยังไงก็ติดต่อเราก็ได้หรือว่าใครก็ได้นะครับออกมาเลยครับออกมาเหมือนที่ผมกล้าออกมาวันนี้เพื่อที่จะให้สังคมอ่ะ มาตรฐานมันดีขึ้น อย่างล่าสุดคุณก็เห็นอยู่ว่าอะไรหลายๆอย่างบางอย่างเนี่ย10 ปี 5 ปีมันก็เพิ่งมาปรากฏ จากคนที่เคยฟ้องคนอื่นไว้แล้วคนอื่นต้องเป็นคดี แพ้คดีหมิ่นประมาทแต่ความจริงแล้วคนคนนี้เป็นคนผิดก็มีเพราะฉะนั้นตอนนี้สังคมไทยหรือผมเรียกว่า เวรกรรมอ่ะมันมีจริงแล้วมันก็เริ่มเร็วขึ้นในชาตินี้ในปัจจุบันชาตินี้ผมก็อยากจะให้ทุกคนอ่ะ ลองกล้าออกมาพูดในสิ่งที่ตัวเองเจอดูเพราะว่าบางคนอ่ะไม่กล้าออกมาเพราะว่าไม่อยากมีปัญหาเข้าใจครับไม่อยากขึ้นลงขึ้นศาลไม่แต่วันนี้ผมตัดสินใจแล้วว่า คนคนนี้ปล่อยไว้ไม่ได้จริงๆ
แล้วในระหว่างทางก่อนที่พี่แมนจะเข้ามาพบอะค่ะได้มีการพูดคุยกับทาง คู่กรณีเลย
ไม่มีครับผมไม่เคยคุยกับเขาตั้งแต่ผมไม่เคยคุยกับเขาตั้งแต่ผมเข้าไป จนออกมาผมไม่เคยคุยกับเขาเลย
แล้วถ้าเขาขอทักมาไกล่เกลี่ยอะไรเงี้ยค่ะพี่แมน
ก็ผมว่ามันไม่ทันแล้วล่ะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆครับผม
สรุปว่าวันเนี้ยเรามาแจ้งความหรือว่าตำรวจนัดมา
ผมมาแจ้งความเองครับ
แจ้งความดำเนินคดีกับคู่กรณีเรา
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
ในข้อหา
เป็นตัวกลางเรียกรับ เป็นคนที่เรียกรับ ทรัพย์สินให้แก่เจ้าพนักงานนะครับ ข้อหานี้ก็โทษไม่เกิน5 ปี นะครับ มันไม่ใช่เรื่องของการหลอกฉ้อโกงอะไรครับไม่มีครับ แต่ข้อเท็จจริงมันปรากฏไปทางนั้นจริง
ข้อหาอื่นมีไหมฮะ มีประมาท
ๆส่วนจะข้อหาอื่นเพิ่มหรือยังไงเนี่ย
ต้องดูที่
ต้อง
ให้ตำรวจพิจารณา
ตำรวจเป็นคนตั้งข้อกล่าวหาผมเองมานำเสนอในข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นส่วนการปรับข้อกล่าวหาเป็นของพนักงานสอบสวนครับ ว่าจะเป็นข้อหาอย่างไร นะครับแต่ในชั้นนี้ผมมั่นใจว่าเรื่องที่ข้อเท็จจริงเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ผมพูดแต่ต้นนะครับว่าเป็นเรื่องของการเรียกทรัพย์เพื่อไปให้กับเจ้าพนักงาน โดยมิชอบครับท่าน
ถึงแม้จะไม่มีการจ่าย มีการจ่ายกันจริงไหมฮะ7 ล้าน 7ล้าน
ไม่มี
ผมอันนี้ส่วนจ่ายหรือไม่เนี่ยผมขออนุญาตไม่ตอบได้ไหมครับมันเป็นเรื่องของจริงในสำนวน
ให้เป็นเรื่องความลับในสำนวน
ใช่ครับท่าน
นะ
ไม่ขอตอบในประเด็นนี้ครับ
ครับ แล้ว เข้าไปอยู่ในสำนวน คดีของ ที่ พี่แทนคุณเขาเอามาให้ทางตำรวจนี้ก่อน
ผมไม่ทราบในเรื่องของ
นั้น
รายละเอียดของคุณแทนคุณก็ดีหรือคุณหนุ่มกรรชัยก็ดีเขาจะแจ้งเรื่องข้อเท็จจริงอย่างไรเราไม่ทราบครับก็อย่างที่น้องก็เรียนนะครับเราไม่ใช่เป็นเรื่องของกระบวนการหรืออะไรต่างๆร่วมมือกันเล่นงานคุณฟิล์มนะครับ
ครับ
เรามาโดยพยานหลักฐานของน้องเขาจริงๆ ส่วนตัวจริงๆครับ ไม่เกี่ยวข้องกับบุคคลเหล่านั้นเลยครับท่านเดี๋ยวอาจจะไปพลาดพิงขออนุญาตด้วยครับ โทษครับ
ก็คือวันนี้คือพี่แมนก็คือมาเคลียร์ในกรณีที่7 ล้าน
ถูกต้องก็มาพูดในสิ่งที่พี่เจอ ที่เหมือนพี่พูดออกรายการไปนั่นแหละแล้ววันนี้ไม่ได้พูดปากเปล่าก็เอาหลักฐานมาด้วยแต่ตอนนั้นเนี่ยที่ พี่เต่าเขาเรียกเรามาช่วงนั้นที่มันเป็นกระแสดังๆอ่ะเราไม่ได้ออกมาเพราะว่าเรากำลังเครียดเราก็คุยกับครอบครัวใบเตยก็เป็นโรคซึมเศร้าคือยังไม่อยากสู้รบปรบมือกับใครแต่วันนี้พอจิตใจเราดีขึ้นเราก็คิดขึ้นมาได้ว่า ถ้าเราไม่ทำอ่ะ มันก็แปลกคนนี้ลอยนวลอยู่ตลอดอย่างที่เห็นอยู่อ่ะมันมีสิ่งที่เขาทำไว้เยอะมากนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็เชื่อว่าอย่างที่ทนายท่านบอกก็ดีอาจจะมีคดีกับ คุณอี้หรือพี่หนุ่มอะไรผมไม่ทราบเบื้องลึกตื้นลึกหนาบางแต่นี่มันส่วนของผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมาให้การวันนี้มันเป็นส่วนของผม
ส่วนที่เราถูกกระทำ
ส่วนที่ผมถูกกระทำกับครอบครัวแค่นั้นเองครับผม
ส่วนใบเตยก็จะต้องมา
คือผมก็ไม่อยากให้ออกสื่ออะไรอ่ะแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องมาพูดนะครับว่าได้ยินอะไรถูกต้องครับทั้งหลายๆคนที่ผมเอ่ยชื่อไปต้องมาหมด
ต้องพบพนักงานสอบสวน
ครับส่วนพยานบุคคลหรือพยานอะไรต่างๆเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่า มันเป็นสิทธิ์ของพนักงานสอบสวนที่จะเรียกท่านใดบ้างแต่ผมมีพยานบุคคลเหล่านั้นแล้วแต่จะพูดว่าเป็นใครหรือว่าอย่างไรผมขอไม่ก้าวล่วงในสำนวนครับ
ครับ ครับ
แล้วหลังจากนี้จะมีการมาเข้าพบไหม
ต้องมาครับก็อยากให้ความร่วมมือพี่ๆเขานะครับถ้าเขาอยากให้อะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะสอบอะไรเพิ่มเติมผมก็จะมาให้ความร่วมมือกับพนักงานสอบสวนเป็นอย่างดี ว่าไปตามกฎหมายครับผม
วันนี้เราให้ถ้อยคำปากคำเสร็จเรียบร้อย
ครับ
ในส่วนของคุณแมนเรียบร้อย
ครับผม
ไม่ต้องมาอีกแล้ว
อาจจะต้องมาอีกพี่เขาบอกอาจจะต้องมาอีกครับ
อ๋อต้องมาอีก เพิ่มเติมนิดหน่อยอะไร
ครับพี่ครับพี่
เมื่อกี้ก็เห็น เรียกกลับเข้าไปอีกรอบหนึ่ง
ใช่ยังไม่เสร็จครับเดี๋ยวผมต้องไปเซ็น
อ๋อ
เอกสารอีก
ครับ
ผมเกรงใจพี่ๆ <laughs> น่าจะมารอนานแล้ว
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวถ่ายอินเสิร์ต
อ๋อขออีกนิดนึงได้ไหม
ได้
พี่ขออีกนิดนึง ตอนนี้นะครับ มี message มาหาเรากับใบเตยเยอะมากเรื่องเกี่ยวกับการเรียกรับทนายว่าจะช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้หลายๆคดีตอนนี้ เป็นสิบสิบคดีเลยที่เราเห็นหลักฐานทั้งหมด แล้วไปแอบอ้างว่าเป็นทนายเราเนี่ยช่วยได้ผมยืนยันอีกทีนะครับทนายผมมีคนเดียวนะครับ ที่จริงนะครับทนายอมรบางคนไปอ้างหน้าเรือนจำหรือไปอ้างตลอดเลยว่าช่วยผมกับใบเตยให้หลุดรอดจากคดีต่างๆไม่จริงนะครับไม่มีนะครับวันนี้ถ้าติดต่อคุณต้องติดต่อพี่จิ้งนะครับไม่ใช่ไปติดต่อว่าเคยเนี่ยเอารูปผมมีรูปผมด้วยนะเนี่ยช่วยออกมาเนี่ยเพราะว่า ทีมพี่เลยนะอะไรเงี้ยไม่จริง
เขาไปเคลมใช่ไหม
เคมพูดหลายรายการแล้วคือไม่จริงนะครับมีพี่จิ้งคนเดียวระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะมากๆโปรดระวังกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
เคลมเลย ครับ
ต้องพูดหน่อยเพราะว่าลากเมื่อวานก็มาอีกแล้ว ได้
ขอ
เมื่อวานก็มาเอาเลยพี่ ได้หล่อไหมกล้องนี้
นี่ เดี๋ยวส่งให้เลยก็ได้
<laughs> โอเคไม่เป็นไรพี่
<laughs>
ขอบคุณมากฝาก ได้ ได้ไปงานนะ
ตรงนี้ไหม
ได้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณพี่
ครับสวัสดีครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรขอบคุณมากครับพี่จิ้งเขานึกถึงอมรินทร์
ไม่ คือก็นั่งคุยนั่งคุยกันเฮ้ยแมนมีนักข่าว เตยให้ปล่อยข่าวได้แล้วเอาพี่หมายเมียไฟเขียวเลยเมียไฟเขียวแล้ว
ตอนแรกเขาไม่อยากพูดแต่ว่าตอนนี้เขาก็ไม่อยากมาพูดแบบออกสื่อหรอกแต่เขาก็ต้องมา
พี่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยนักข่าวไม่มี เอ้ยลองโทรหาพี่นี่ก่อนดีว่า หาพี่ไม้ก่อน ก็สอบปากคำอะไรก็ไม่รู้ของเขาอ่ะพี่บอกเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาพี่ก็พยายามยื้อให้รองอ่ะเขาประสานลงมาจากพี่เต่าลงมาแล้วก็ประสานมาเพื่อที่จะแจ้งความเพราะก่อนหน้านี้ เรามาให้ข้อมูลเบื้องต้นแล้วเพียงแต่ว่า รวบรวมไปหลักฐานนั้นเองมันช้า
เขาก็จะให้เรามาหลายครั้งแล้วพี่แต่เราขอรวบรวมอะไรที่มันเยอะกว่านี้ก่อน
อ่ะ